เนี่ยกิจกรรมกิวเนี่ยแหละ
จริงพี่
นั่งกันรอบวงเลยทีเนี้ย <laughs> เรียงกันเป็นตับ
poker ทัวร์นาเมนต์ ismyLife
ไง ทำดีๆนะพี่นะ <laughs> ทำดีๆนะพี่นะ
นี่เอาป่ะ
ผมกดผิด
มา
เอาป่ะคนรวยตามมาหมดเลยป่ะ
ฮัลโหลครับขอโทษครับ
สวัสดีครับ
โอเค
แล้ว
เอ้ย
มาไปเข้าตีมา
ผมยังไม่ได้ซื้อซอสเลยครับแป๊บหนึ่งนะ ให้ผมซื้อเลยไหมพี่ตือ
ซื้อเลย
ฟ้าหรือเขียว
หาก็ได้น้อง
ฟ้าร้อยยี่อะ
แต่จริง คือเกิดปะ
มาครับ
จุ้ยปะ
เออแล้วเกิดล่ะ
เธอมีจุ้ยเหลือปะ ซื้อ
โอ้ย
เออเอาดี เดี๋ยวมันจบที่กระดานนี่แหละ
เอา ไป
น่ากลัวอยู่เด้ น่ากลัวอยู่เด้
เพราะนั้นคนอะไรอ่ะ ต้องการเหรอ โอ้โห
โอ้
จบมาก
ใจลมลม
ทูแพ้
ไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าบ่อนไป
ยังไม่จบทุกคน
เอาว่ะพีค
โอเคเล่นนั้นไปก่อนนะเราลืมเลยว่าเราต้องรดน้ำต้นไม้
ต้นไม้ไหนอะ
เราไปดูก่อนว่า แอปเปิลไงคะแอปเปิลต้องปลูกค่ะ ใช่เราไปดูก่อนว่ามันเหลืออีกกี่ชั่วโมง
ยังไม่จบ
ลาดโอ้ย
อยู่ๆก็รวยว่ะจาก300กลายเป็น1,900อ่ะ
ใช่โคตรน่าเสียตัวเลยจริงๆนะ
อุ้ย ว้าว หนีมันเข้ามารดน้ำต้นไม้ให้อีกแล้ว
คืออะไรไม่มีตังค์ไม่ให้ยืมเลยเหรอไม่ให้เล่นเลย โอ้โหใจร้าย
เฮ้ยไพ่อย่างนี้เหรอ ออกมาเถอะทุกคนจริง
ความสามารถว่ะ
ออินมา
ไปเลย
ไพ่นี้ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ก็เฮียแล้ว
ได้ดูไพ่ออกมา
แต่เรา
เปิดเอเลเมนต์
คิงแจ็คแม่ม
แต่ว่ามานาไม่ลดเลย
กูแบแล้วจบ จบมาก
หมด
ใช่
ใครถือ9กับ10อะครับโอ้โห
มาให้หมดครับ
โอ้โห
จบ ผมเตือนน้องๆแล้ว
ในที่สุดก็เหลือแค่เราสองคนแล้วพีค
ยังหรือเปล่า
เลี้ยงเตี๋ยวเลยเลี้ยงเตี๋ยวเลย
เลี้ย เฮ้
เยี่ยมมาม่าแล้วกัน
กล่าวว่ามาแบบ stage ตึงๆเหี้ยให้ออกมาฝรั่งทั้งล้วนเลย
all in แบบไม่มองไพ่แล้วตอนเนี้ยได้อะไรมาเอาใส่แล้วตอนนี้
งั้นเลยเหรอ
แน่นอนพี่
จัดไปพี่
ได้เดี๋ยวว่าไงว่างั้นมา
เราเองเราก็มองไพ่
ไปดู ไปดูกันข้างหน้า
โอ้ใครชนะแจก
แล้วดูไพ่ไม่งออกโอ้โห
โอ้โหไม่เกี่ยวเลยไม่มี
โอ้โห
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ย
เอ้า
ว่าช้าเฉย
ยังไม่จบอีก
ยังไม่จบ
ยังไม่จบเฉยเลย
มันอยู่ที่ดวงใครแล้วพี่
เอ้า
เรา all in
all in all in แบบ all in เลยพี่กด all in แบบ all in เลย
ไปติดคุยด้วยนะ
แล้วไพ่แบบปวดหัว
ใครชนะแจกน้ำแจกน้ำ
พี่พีต้องกด raise แล้วก็ all in มาเลย
ใช่ใช่
เปิดให้แทงครับ ใครแทงข้างพี่พีคใครแทงข้างพี่โดด่วนเลย
โอ้
รีบลงตอนนี้
อุ้ย
คนละดูโอ้โห
อุ้ยใครถือสี่ชนะ
ซีวิน
ปวดหัว
ไอ้ยา
สองคู่
ทูเพ
จบ
เรียบร้อย
เลี้ยงเตี๋ยวเลย
จบเลย
อ่ะไปเดี๋ยวพี่เลี้ยงขนมถ้วยด้วย
เอาถ้วยครบเสร็จ